ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เอิร์กจะพาทุกคนไปปีนเขาล้อมหมวกที่ประจวบคีรีขันธ์กัน เอิร์กมาเช้ามากๆนะคะ ก็เลยได้ขึ้นเป็นรอบแรกๆของวันเลยเจอคือบันได
ด่านแรกที่ต้อง
สองพัน ขั้นทุกคน เหนื่อยหลังจากบันได
มาก
สองพัน ขั้นก็คือเป็นการปีนเขาอย่างแท้จริงค่ะทุกคน ก็คือมีเชือกแล้วก็ให้เราปีนขึ้นมา เดินมาสักพักก็คือเหนื่อยมาก ขอนั่งพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยเดินกันต่อนะคะ เราไม่ได้เดินดิเราปีนอะทุกคน คือทุกอย่างอะไม่มี safety อะไรทั้งสิ้น เราต้องระมัดระวังตัวเองนะคะคือหินมันคมมากนะทุกคน
จะบอกว่าอันเนี้ย
ถ้าเราสไลด์ลงไปก็คือเป็นแผลแน่นอนที่สุดของเออคือการใส่ขาสั้น
สิ่งที่พลาด
เพราะว่าหินมันคมมากๆ แล้วก็มียุงกัดตลอดทางเลยค่ะคือสิ่งที่ต้องการ
นี่แหละ
อันนี้คือจุดพักชมวิวรอบแรกนะถ่ายรูปสวยมาก
ตรงนี้ค่ะ
แต่ว่าอยากให้ทุกคนระวังหินมากๆ เพราะว่ามันคมจริงๆ
เอิร์กนั่งอยู่
ตรงนี้ประมาณเกือบสิบนาทีเลยทุกคน คือนั่ง appreciate วิวก็เดินกันต่อนะคะ
เสร็จแล้วเราอยู่
อันนี้ก็คือปลายยอดของเขาล้อมหมวกแล้ว จะบอกว่าข้างบนน่ะ คนออกันเยอะมากสามารถชมวิวได้ทั้งหมด
เราสาม
สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ที่คนข้างบนมันเยอะอะก็คือเขาอะต่อแถวเพื่อที่จะถือธงแล้วก็แกว่งกันไปมานะคะ ทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันเยอะมาก เหมือนที่แม่เอิร์กแกว่งแบบนี้ คืองงมากว่าทำทำไมก็มาต่อแถวลงข้างล่างกันนะคะ
เสร็จแล้วเรา
ทุกคนจะต้องต่อแถวเรียงหนึ่ง เพราะว่ามันลงได้แค่ทีละคนถ้าทุกคนลงต่อต่อกันมันจะทำให้เชือกแกว่งนะคะ
คือเท่านั้น
แล้วมันก็จะเสียสมดุลภาพว่าตอนลงอันเนี้ยเอิร์กแทบจะเป็นลมอ่ะทุกคน
สารพัด
คือมันทั้งกลัวแล้วก็ขาสั่นมากๆ แต่เอาจริงๆเอิร์กว่ามันก็สนุกดีนะ เพราะว่าได้ลองอะไรใหม่ๆ พอเดินลงมาได้ครึ่งทางนะคะ เอิร์กก็ไปเจอถ้ำทุกคน คือถ้ำเนี้ยโชคดีมากที่มีพี่เจ้าหน้าที่อยู่นะคะ เขาก็เลยพาเดินเข้าไปในถ้ำด้วย พอเข้ามาในถ้ำก็คืออยากจะบอกว่ามันมืดแล้วมันก็ชื้นมากๆอะทุกคน อีกอย่างที่ตกใจคือในถ้ำกว้างมาก แล้วคือพี่เจ้าหน้าที่เขาก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับถ้ำนี้ให้ฟังด้วยนะคะ ว่ามันเป็นฐานทัพของคนญี่ปุ่นสมัยก่อนที่แบบว่าน่าจะสงครามบูรพานี่แหละ อยู่ในถ้ำนานๆก็ไม่ไหวนะคะทุกคน เพราะว่ามันทั้งร้อนทั้งชื้นแล้วก็มีฝุ่นเยอะมากๆเลย มีคลิปที่พี่เขาเล่าให้ฟังด้วยไปฟังกัน
เขาจอดไว้ พี่เห็นตรงนั้นไหมตรงมันจะมีตรงข้างล่างครับ ที่เขาเขียนว่าจุด แล้วก็ช่วยกันโห่ร้อง ให้แบบทหารญี่ปุ่นตกใจว่ามีกำลังเสริมของทหารไทยมาเพิ่มอีก
นี่แหละค่ะทุกคน อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่เขาเล่า เอิร์กอัดมาน้อยไปหน่อยแต่ว่าตอนนั้นพี่เขาเล่ายาวมากจริงๆนะ และแล้วแฟนเอิร์กก็กลายเป็นโจโฉจ้า คือนางเป็นไกด์นำเที่ยวถ้ำละ แต่คืออันเนี้ยตลกมากอยู่ในถ้ำก็เลยขำดังไม่ได้อะทุกคน
อยู่
เพราะว่าเสียงมันสะท้อนไกลมากถ้ำเนี้ยมันกว้างมากจริงๆทุกคน
ถ้ำ
แล้วก็ใหญ่ด้วย อยู่ในถ้ำสักพักก็ไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันแบบอึดอัดมากแล้วเราก็ออกจากถ้ำกันนะคะ
แล้ว
ทุกคนได้เห็นแสงสว่างอีกรอบนี่คือแฟนเอิร์กลงมาแล้วขาสั่นตลกมาก
อันนี้
ที่เขาล้อมหมวกเขาจะเปิดให้ขึ้นแค่ช่วงวันหยุดยาวนะคะ เพราะว่าต้องมีพี่ทหารคอยดูแลตลอดตอนปีนขึ้นไปสนุกมากอยากไปอีก
แต่
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย